นักแสดงครบยังคะ
ยังเลยครับกำลังเขียนบทอยู่ดัน
อุ้ย
อุ้ย
อยากไปเล่นบ้างอะค่ะ
ได้ครับ
เปิด casting ได้เลยนะคะแบบ
ฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมคะ ไปนั่งอยู่ข้างบิวบองก็ได้
อ๋อใช่เล่นเป็นแฟนบิวบองครับ
เออ เออเล่นเป็นแฟนบิวบองก็ได้
มีโน่ด้วย
อ่
อ่
มีเซียนหรั่งด้
า
า
วยเล่น
อันนี้อันนี้เป็นแฟนโน่
เล่น โน่ในหนังมีแฟนอยู่แล้วเล่นเป็นเมียน้อย
อ้าว เออเมียน้อย
โอ้
ใช่
ไม่หมูกระทะมันต้องถูเลยเหรอ
เออ หมูกระทะปะปุหมูกระทุ
ปะปูหมูกระทะปะปะปะ
พูดอะไรนี่เป็นเพลงได้หมดเลยเหรอ
musical
เฮ้ย อย่างดอกไม้นี่เป็นเพลงได้ไหม
ได้ยังเป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้
โอ
ของเธออยู่หรือเปล่า
้ อืม
บอกกันสักหน่อย
<laughs> เอาเอาเอาผมผม
ผมชอบคุณ
เออ
ผมชอบไม่ไม่ลอง
มันไม่มีเพลง
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยแต่เราแบบปวดขี้ ไม่ไหวแล้วเราก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเลยเราก็ได้ยินเสียงน้องคนนั้นเข้ามา
อย่าบอกนะ
ยื่นโทรศัพท์ครับห้องน้ำใช่พี่
เข้ามาในห้อง
พี่มองกล้องผมหน่อยอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าเคยสะบาระหึ่มกับผี
เออ
เหมือนประมาณแบบตีสองครับมีคนมาเคาะประตู
อ่าฮะ
แล้วก็เปิดประตูเข้ามาเลย
แล้วเขาผลัก
ไม่ได้ล็อกห้องใช่แล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ข่มเราเลยมันก็จะเป็นเหมือนเดิม สามสี่ รอบครับพอเรามานอนโรงแรมนี้ห้องนี้ก็จะเจอแบบนี้
อุ้ยไก่เรียบร้อยอะเรียบร้อยกว่าแมวที่บ้านอีกอะชอบไก่ปะ
ชอบเธอ
เฮ้ยไปหาพี่พลอยอะ
อย่าจิกอย่าจิก น้องกลัวเหรอคะไม่ต้องกลัวนะ
น้องเรียบร้อยมาก
ไม่ต้องกลัวนะ
<laughs> เดี๋ยวนะผู้ชาย
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย
เธอรู้ไหม
เธอลำบากจังเลยอะแต่ถ้าเธอคบกับเราอะเธอไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยนะ
โอ้
ล่องเรือมาหารัก สักคน
มาแล้วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมแล้วคือบัวนี่ก็คือไปละ เงินบาน
มาทางนี้ค่ะ
ครับทางไหนครับ
มา
ลงได้หรือยังครับ
ลงได้ค่ะ
ดึงไว้ก่อนครับดึงไว้ก่อนครับดึงอ๋อ
ดึงแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราถือ
โอเคครับโอ
เอ้อเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมคะ
อุ้ย
ครับไม่เหนื่อยเลยครับ
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมิ้น
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยครับ
ไม่เหนื่อย ต้องเตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กก็ชื่อนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเก๋
ไม่ได้ชื่อต้องมาก่อน
มาครับต้องเตเลยครับ
ต้องเตเลย
เออเลิศอ่ะ
แม่เป็นครูภาษาไทยก็เลยแบบพี่ก็ชื่อตี้ต่างอย่างเงี้ย
อ๋อติตาง
ตี้ต่างต้องเต
ครูภาษาไทยให้เขียนเรียงความหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ครับ <laughs> ไม่ค่อยเขียนเท่าไหร่ครับ ดี
อุ้ยผมบังหน้ามองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะแป๊บนึงนะคะทัดหูหน่อยดีไหมคะอ่าเหลือ
ครับ ครับ
โทษนะคะ
ร้อน อ่าอุ้ยผมสวยนะคะ
ครับผม ครับ
เขาเขาดูแบบ
ผมดูเก่งมาก
เออ
เธอเหรอคะ
เขินครับไม่เคยแบบมีผู้หญิงแบบรอบข้างรอบเอวแบบนี้ครับ
รอบข้างรอบเอว
เราข้างรอบเอว
แล้วมีสเปคไหมคะมีสเปคไหม
แต่
ชอบแบบคนหน้าแปลกๆหน่อยครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่แบบหน้าแบบเหมือนเขาเรียกว่ามี character ครับเป็นตัวเองประมาณนั้น
หน้าเก๋เขาเรียกว่าหน้าเก๋ไม่ใช่หน้าแปลก
ใช่ไหมครับ
หน้าแปลก
ถ้าหน้าแปลกมันจะแบบนี้
อ๋อ <laughs> อันนี้อันนี้น่ากลัวนะครับ
อย่างนี้แปลกเขาไหมคะ
ไม่หรอกผู้ชายว่าคือผู้ชายชม
ครับเขาด่าเขาชม
อ่า
ดูเป็นคนใจเย็นเนาะเคยด่าใครไหมคะ
อ๋อ นั่นน่ะสิ
ด่าครับด่าด่า
ไม่หรอ
ทดสอบดองด่ามินให้ดู
ใช่
อ่ะ
หน่อยค่ะห้าสี่สามสอง action
หมาอืม
นี่นี่
อิ
นี่
นี่หยาบสุดแล้ว
ครับหมามันหยาบแล้วนะครับ
ด่าแล้วเหรอ อีหมา
เหรอ
ครับ
หมายถึงอีสานมันคือหยาบเหรอคะ
หยาบไหมครับสัตว์เขาก็อ๋อ
หนูหนูชอบ หนูชอบเป็นหมา
อ๋อ
ไออย่างเงี้ยอันนี้หยาบไหมคะ
โอ้ยโอ้ยอัน
เฉยเฉยครับเฉยเฉย
อ๋อแต่หมาแรงกว่า
แล้ว
แรงกว่าครับ
แล้วถ้าลูกเขาอีห่าล่ะคะ
ลูกเขาอีเนี่ยโอ้ยคำชมเลยครับ
อ๋อโอ
คำชมใช่ไหม
คำชมนะผมชอบเลยครับ
เค
มันมีคำ
มิ้น มิ้น มิ้นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เนี่ยผู้หญิงเลวคนเนี้ยชอบเหรอคะจิตใจไม่ดีเปรียบเทียบเพื่อนกับสัตว์
<laughs>
เออสมมติว่านอกจากหน้าเก๋แล้วนิสัยต้องเป็นยังไงถึงจะชอบ
อ่ะ ชอบยังเป็นยังไงใช่
บวกครับมองมองแบบมองโลก
บวกคือแบบว่า
บวกคือแบบโอ๊ย
มาดิเอาดิ
ไม่ คนละบวกคนละ
คนละ
อ๋อ
บวกครับ
บวกคนละบวกคนละบวก
โอเค
แบบมองโลกแบบ
ในแง่บวก
บวกหน่อย
อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
เอออากาศไม่เห็นจะร้อนเลยวันนี้เย็นเย็นเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือเลยอะ
อ๋อ
เมื่อเช้าเพิ่งโอนเงินทำบุญไปอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าไม่จริงใจ
อ๋อไม่จริงใจ
จอมปลอมครับ
โอ้
โอ๊ย
จอมปลอม
โหนี่หลอกด่าปะคะเนี่ยไม่รู้เลยอะ
ไม่ใช่ครับอย่างถ้าแบบไม่สุภาพเขาจะใช้คำว่าตอนใช่ไหมเออแต่ถ้าแบบสุภาพหน่อยก็ไม่จริงใจอย่าง
อ๋อ โอเคไม่
พี่ต้อง
เงี้ยใช่
จริงใจ
เตหามิงกับพลอยตาเหรอคะ
ไม่ครับผมแค่ยังไม่ได้พูดเลยครับตอน
เอออันนี้คือใส่เสื้อของ Yeezy ใช่ไหมคะ
easy คือ
Yeezy เหมือนคันเยเวสเขาจะใส่รูๆแบบนี้
อันนี้คือมันขาดจริงๆหรือว่า
มันคืออะไรครับ ทำครับทำใช่
ทำเป็นทำทำเองเหรอคะ
ทำเองครับ
อยากได้บ้างอ่ะทำให้บ้างได้ปะ
ครับ ได้ครับ
พูดจริงนะ
อยากได้บ้างอ่ะถอดให้เลยได้ไหมคะ
อ่ะแล้วผมจะใส่อะไรครับ
เห็นรอยสักขออนุญาตดูรอยสักได้ไหมคะ
ครับเหงื่อเยอะหน่อยนะครับ
การพบเจอเป็นส่วนหนึ่งของการจากลา
อุ้ย
เฉียบ
อุ้ย sunflower เขา
เป็นเจนนันเจนนะ
แต่ละ flower
ลา ลาลา
You're the sunflower and I'm gonna to my
ลา
เพราะมากครับสนุกมาก
แต่ทรงดูแบบเรียบร้อยดูแบบไม่มีหือไม่มีอือไม่มีปากไม่มีเสียงกับใครแต่ว่าได้ยินมาว่าโดนดักตี
ตี
ครับ
เจ็ดครั้งต่อ
หนึ่งเดือน
ใครคิว
หนึ่งเดือนเจ็ดครั้งก็เยอะ
ฮะ
ใช่ครับ
นะ
เนี่ยครับหัวผมยังบวมอยู่เลย
หรอ
แล้วแล้วแล้วพี่ไปทำอะไร
เดี๋ยวแบบ
เนี่ยเหรอ
เขาคะ
ใช่มันเป็นกระดูกแบบสวดก็เนี่ย
อุ้ยเหมือนกันเลย
โอ้โหเหมือนกันทุกอย่าง
อะไรครับ
นี่ไง
ไม่ได้เลยมึง
อ่ะจริงจริงจริงมีกระดูกตรงนี้จริง
พี่ก็โดนตีเหรอครับ
ไม่
<laughs> แต่ก่อนแบบผมเข้ามหาลัยปีหนึ่งครับแล้วก็ได้ประกวดเดือนประกวดเดือนก็คือ
ค่ะ แล้วปีมีไหมประกวดปี
ประกวดปีก็จะเป็นแบบพร้อมๆหน่อยอะไรนี่
แล้วประกวดวันนะคะ
<laughs> ครับประกวดวันก็จะกว้างๆหน่อยอะไรนี่
อ่ะ
อ่าประกวดเดือนดาวเดือนดาวเดือน
อ่ะประกวดเดือน
ก็ตอนผมประกวดวันนั่น
ดาวเดือน นั่นนั่น
<laughs> ตอนนั้นมันให้ตัด skinhead ครับเพราะว่า
เฮ้ยเคยเห็นรูปนะ
ใช่
หล่อมาก
หล่อ
เพราะว่าคณะผมมันต้องมีการครอบครูครับเขาเลยบัง
อ่าแบบต้อง
คณะหมูกรอบเหรอคะ
ใช่ครับคณะเนื้อทอดอะไร
ไม่
โอเค
เนี่ย
คณะ
ปลาเค็ม
อ๋อ คณะอะไรครับ
ต่อค่ะไม่ใช่ให้มันเถอะโดนตีเพราะว่าเขาเหมือนแบบว่า
<laughs>
อืม
แฟนคลับเขามามามาชอบแล้วก็แฟนแฟนของแฟนคลับก็มาตี
อ่าก็ก็
อ๋อเข้าใจละหึง
ก็จะมาตามตีผมจะมีจักรยานขี่อยู่ในมหาลัยแล้วก็ขี่ไปตอนกลับตีหนึ่งตีสองก็จะมีมอเตอร์ไซค์ตามมาตีทุกวันใช่ครับ
จริงป่ะ
จริงเหรอ
เจ็ดครั้งครับ
แล้วเรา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 ทำกลับไหมคะหมายถึงว่าเรามีวิธีการจัดการเรื่องนี้ยังไงอะ
เราสู้
เขามาสองสามคนนะครับก็สู้ก็ได้แค่นิดเดียวครับที่เหลือก็แบบหนีให้รอดดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรนะถ้าตอนนี้มีใครมารังแกพี่ต้องเตเดี๋ยวมิ้นฮ่า ฮ่าฮ่า
ไอ้มิ้นมวยไม่เป็นหรอกนี่ของแท้
ไงมวยเป็นไง
โอเค
แอ
แออีแอ
ปุ้ง
โล่ง
เน้นลีลาเน้นลีลา
อืม อย่างนี้ได้ไหมครับ
ไงคะ
โป้ง
เห็นเขินๆอย่างเงี้ยจีบผู้หญิงเป็นไหมคะปกติชอบให้ผู้หญิงจีบหรือว่าผู้หญิงต้องเข้ามาจีบ
ให้ผู้หญิงจีบ
จริงป่ะหรอ
ใช่ครับจีบจีบคนไม่ค่อยเป็นครับ
แล้วต้องเข้ามายัง
เป็นเหรอ
ใช่ครับ
ไงคะ
อ่ะกูว่าละมันช้ำแล้ว
อ่าหลายรอบเลยใช่ไหมครับ
หลายรอบแล้ว
ไม่เคยทำเลยไม่เคยทำเลย
มันต้องอย่างนี้
อ๋อ
จีบ
หลายรอบแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้หลายรอบแล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับ
นอกจากจะโดนดักตีแล้วช่วงนั้นคือฮอตสุดๆจนขนาดแบบว่าไม่ต้องซื้อข้าวไม่ต้องซื้อของ
ครับ
ก็ตอนนั้นคือเขาเอาอะไรมาให้บ้างคะ
ค่ะ
โอ้เยอะครับข้าวกล่องทุกวันอย่างเงี้ยครับ
เขากล่อง
อือฮึ
ขนมผลไม้อย่างเงี้ย
ห้อยตรงประตูเลยเหรอ
ห้อยตรงประตูใช่เพราะว่าห้องเราอ่ะจะไม่ล็อกก็จะ
ทำไมไม่ล็อกอะอยากให้สาวเข้าไปเหรอ
เพราะว่าในห้องมันไม่มีของมีค่าอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยแบบไม่ไม่รู้จะล็อกไปทำไมอย่างเงี้ยถ้าห้องรกหน่อยก็จะมีคนมา
อืม
มาทำความ
เก็บ
ทำความสะอาดเห
สะอาดให้
ใช่ใช่ครับ
รอ โอ
ก็งง้ช่วงนั้นครับ
แล้วเรารู้ไหมเออว่าคนนั้นคือใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหว เออใช่
ก็รู้เป็นบางคนครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เพราะว่าเขาจะเขียนโน้ตไว้แบบ
อืม
นะคะ
อย่าลืมกินข้าวนะอะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้บอกชื่อ
อ่า ไอ้มิ้นอย่าหยุดเขาจะเอาดอกไม้มาให้อะค่ะ
หยุดอะไร
ครับครับ
ดอกลีลาวดีค่ะ
เป็นคนลีลา
แต่ว่าถ้า
อืม
บอดี
บอดีอย่าง
ลีลาบอดี
ลีลาบอดีอ๋อลีลาบอดี
ลีลาวดี
เออ
เฮ้ยได้อันนี้ดี
แต่ว่าเห็นปะเขาซื้อเราแล้วเขาซื้อเราแล้วไปห้องสาวเหมือนสาวชวนไปห้อง
ครับ <laughs> ใช่ครับ
แล้วเราก็คิดว่าเราจะไปแบบสบายเฮปะ
ตอนแรกเขามาจับมือครับจับมือก็คือแบบ
จับมืออย่างนี้เหรอคะ
ตอนแรกเขาก็จับมือแต่เขาก็จะลูบอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห
ใช่แต่แล้วเขาก็ให้เขาเรียก
ไม่
Post-it ครับชอบมากๆเขาทักมาแล้วเขาก็ชวนไปห้องอย่างเงี้ยตอนนั้นเรายังไม่รู้ครับก็เลยถามเพื่อนว่าเอ้ผู้หญิงคนเนี้ยเขาลูบมือแบบนี้แล้วก็ให้ Post-it แบบนี้ทักมาชวนแบบเนี้ย
คืออะไร
หาหวย
คืออะไร
เขาหาหวยหรือเปล่า
หาหวยหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะฟังเพื่อนเพื่อนชื่อตาต้าไปเลยอย่างเนี้ยเขามีใจคุณ
อืม อืม
อ่ะฮะ
ต้องไปพอไปถึงเขาก็ออกมารับครับมันเป็นเหมือนบ้านที่แบบเด็กมหาลัยเช่าครับ
แล้วไงต่อ
อืม
อืม
ใช่ก็
บ้านรวม
พาเข้าไปก็แบบในในบ้านครับมีผู้ชายประมาณเจ็ดแปดคนนะครับ
ๆอ้าวแสดงว่าเขาไม่ได้ชวนเราคนเดียวอะดิ
ใช่ครับเพื่อนของแฟนเขา
เพื่อนของ
อ๋อ
เขามีแฟนที่อยู่บ้านด้วยกันแล้วเขาก็ชวนเรากินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยชวน
แฟน อ๋อโอเคทุกคน
ครับ
สรุปคือ
ถ้าวันหลังอะมีคนมาถูมือเราหรือว่าอะไรเราเราอย่าไปคิดแบบ
ครับ
ลึก
เฮ้ยเขาชวนแบบนัดยิ้มหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเขาชวนกินหมูกระทะค่ะ
ครับ ใช่ครับเขาชวนกินหมูกระทะ
ไม่หมูกระทะมันต้องถูเลยเหรอ
เออ หมูกระทะปะปุหมูกระทุ
ปะปูหมูกระทะปะปะปะ
พูดอะไรนี่เป็นเพลงได้หมดเลยเหรอ
musical
เฮ้ย อย่างดอกไม้นี่เป็นเพลงได้ไหม
ได้ยัง
เป็น
ช่วย
เป็นดอกไม้
ดอกไม้
โอ
ของเธออยู่หรือเปล่า
้ อืม
บอกกันสักหน่อย
<laughs> เอาเอาเอาผมผม
ผมชอบคุณ
เออ
ผมชอบไม่ไม่ลอง
มันไม่มีเพลง
ผมรักคุณ
เอาเอาไป
ผมรักคุณ
เอวเอวเอว
ผมรักคุณนะ
เอวเอวเอว
เอวเอวเอว สรุปก็คือวันนั้นก็คือไปกินหมูกระทะ
ใช่ครับกินหมูกระทะกับแฟนเขาก็ได้เพื่อนเพิ่ม
อย่ามาถูมือหลายเราคิดเยอะ
จะโดนบ่อยครับเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็จะโดน
โดนถูมือเหรอ
ใช่โดนจับมือแล้วก็ถูแบบเนี้ยแล้วเราก็คิดไปไกล
แล้วเขามาหามาบ้างไหม
ไม่ครับมาทำให้อยากแล้วก็
จากไป
จากไปถูทำไมที่หลังอย่าถูถูเสร็จแล้วมาหาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับที่หลังถูอย่างอื่นดีกว่าครับ
เฮ้ยถูอะไรอ่ะ
ถูอะไรคะ
ถูมือเหมือนกันลายนี้ลายนี้
รอภาคสองภาคสองจะแบบเร็วๆนี้ไหมคะ
ปีหน้าครับปีหน้า
นี่ถ่ายยัง
ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะ
ถ่ายกุมภาครับ
นักแสดงครบยังคะ
ยังเลยครับกำลังเขียนบทอยู่ดัด
อุ๊ย
อุ้ย
อยากไปเล่นบ้างอะค่ะ
ได้ครับ
เปิด casting ได้เลยนะ
ฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมคะ
ได้ครับ
คะแบบ
เรียกไปแคสได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ไปนั่งอยู่ข้างบิวบองก็ได้
อ๋อใช่เล่นเป็นแฟนบิวบองครับ
เออ เออเล่นเป็นแฟนบิวบองก็ได้มาแว็บหนึ่งก็ได้
นะใช่เล่น เล่นเป็นแฟนบิว
อ๋อบิวบองเล่นเหรอแต่ไม่สัปเหร่อสองจะมีบิวบองไหม
เล่นครับ มีครับมีโน่ด้วย
เออ อ่
อ่
มีเซียนหรั่งด้
า
า
วยเล่น
อันนี้อันนี้เป็นแฟนโน่
เล่น โน่ในหนังมีแฟนอยู่แล้วเล่นเป็นเมียน้อย
อ้าว เออเมียน้อย
ใช่
เมียน้อยโน่
ใช่ครับ
แต่ในนั้นบิวบองไม่มีแฟน
เออมันดีนะ
ใช่ครับ
อ่ะก็เปิดตัวแฟนบิวบอง
อ่ะทำไมเขาได้คนไม่มีแฟนแล้วเราต้องได้ไปแย่งชาวบ้านน่ะ
อ่าทำให้บทมันมี
อ๋อมีอะไรขึ้นเออเธอเล่นบทง่ายอันนี้เล่นแบบท้าทาย
ใช่มีอะไรขึ้นครับ ถ้าเป็นแฟนเฉยๆมันเฉยๆไปใช่
เออฉันไปยืนอยู่เฉยๆก็ได้ฉันไปยืนอย่างเงี้ย
ไม่ไม่น่าเฉยนะครับถ้าเล่นกับพี่บิวน่าจะโดนลุมเลยครับใช่เขา
กลัวที่ไหนอะ
อ่า
อ่า
กลัวที่ไหนอะบิวอะ
มวยถูกคู่
บิวบอง
ก็มาดิครับ
เออบิวบองยังต้องยอมแพ้พลอยรัญดภา แฟนคลับพี่ต้องเตข้างรักพี่มากข้างรักขนาดต้องไปขอเซลฟี่แต่ว่าได้ข่าวว่าการขอเซลฟี่รอบเนี้ยมันไม่เหมือนทุกๆครั้งมันคือยังไงหรอคะ
ยังไง
อ๋อเราเป็นคนที่แบบถ่ายรูปกับผมได้ได้แบบตลอดเวลาเลยครับมันเหมือนเราคิดว่ามันเป็นหน้าที่ไปแล้วอย่างเงี้ยครับนะ
อืมอืม ใช่ให้เกียรติคนที่มาขอถ่ายเนาะ
ใช่แล้วก็แบบมีน้องเหมือนนะครับเข้าห้องน้ำปั๊มอย่างเงี้ยครับน้องเด็กๆก็บอกว่าพี่ขอถ่ายรูปหน่อยแต่เราแบบปวดขี้
อืม อืม
เราไม่ไหวเดี๋ยวพี่ไปขี้ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวออกมาถ่ายนะ
เออเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวออกมารออยู่นี่แหละ
เออ เออ
เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ไหวแล้วเราก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเลยเราก็ได้ยินเสียงน้องคนนั้นเข้ามา
อ่ะฮะ อย่าบอกนะ
ยื่นโทรศัพท์ครับห้องน้ำใช่พี่
เข้ามาในห้อง
พี่มองกล้องผมหน่อยอย่างเงี้ยตอนแรกแล้วมองตรงไหนอ๋อมันอยู่เนี่ย feel แอบถ่ายครับ
ก็ได้ถ่ายไปเหรอ
ก็ถ่ายไปครับถ่ายตอนขี้ไป
เออเลิศว่ะ
เราก็น่าจะเปิดให้เขาดูขี้ของเราด้วยนะเป็นที่ระทึก
ครับ
ปกติชอบกินไหมคะ
ครับชอบกินครับเวลาหิวครับ
ชอบกินเหรอคะโอเคจะได้ทอดสะพานให้ค่ะ
อ๋อ ทอดทางด่วนด้วยนะ <laughs>
เคยเจอแฟนคลับคือลากไปถ่ายรูปไกลเป็นแบบกิโลเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไปเหรอ
ใช่ก็ไปครับ
ทำไมเรา
มันเหมือนแบบไปงาน fest อะครับ เวทีกับ
เฟซบุ๊ก
fest festival
อ๋อ festival
มันจะเหมือนแบบเวทีคอนเสิร์ตกับจุดกลางเต็นท์มันจะไกลกันนะครับใช่
ค่ะ อ่า
อ๋อ
แฟนเขาชอบมาก แฟนเขาอยู่หน้าเวที
อ๋ออยู่ที่งาน
เรากำลังจะไปนอนอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบไปหาแฟนผมหน่อย
โอเค
แฟนผมอยากถ่ายรูปพี่อยู่หน้าเวที
แต่ไม่โทรบอกให้แฟนมาหานะ
ไม่ให้มาหา
ใช่ครับ ตอนแรกเราก็บอกโอ้ไม่ไหวแล้วครับง่วงแล้วอย่างเงี้ยเขาแบบอ๋อพี่พี่แบบมันต้องถ่ายจริงๆเพราะว่าเขาคลั่งเขาอยากเจอพี่มากแฟนผมต้องดีใจแน่ๆเลยอย่างเงี้ยเราก็บอกแฟนกลับมาค่อยมาถ่ายอยู่นี่ก็ได้ครับ ผมอยู่นี่ผมอยู่เต็นท์นี่โอ้ไม่ได้พี่มันต้องถ่ายตอนนี้เออเขาก็เลยอุ้มอะครับให้ใช่ให้ผู้ชายสามสี่คนมาอุ้มเราไป
เหรออุ้ม โอ้โห
อุ้มไปเป็นกิโลครับใช่ถึงหน้าเวที
แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเดินนะเราก็สบายอยู่นะ
ครับ มันจริง ๆ ผมใช้คำสุภาพว่าว่าอุ้มจริงๆมันคือลากคอ
โอ้โห
ใช่ มันลากคนหนึ่งก็ล็อกเราเราอย่างเงี้ยเรา
โห
พี่พี่เดี๋ยวผมเดินดีๆก็ได้ไม่ได้ได้แต่เขาก็จะแบบคิดว่าเราแบบพูดเล่นๆเฮ้ยไม่ได้พี่ต้องไปแบบนี้ต้องไปแบบนี้ถึงจะได้ไม่เหนื่อย
เขากลับมาส่งไหมลากกลับมาส่งไหม
ไม่ครับ ผมก็เดินเงาเงากลับมา
โอ้โห
โอ้ย
แบบนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยอ่ะแต่ว่าตัวเองไม่โกรธเลยใช่ปะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
อืมแต่บางทีก็จะมีแฟนคลับบางกลุ่มที่เขาอาจจะเห็นศิลปินเป็นไอดอลแต่ลืมไปว่าแบบว่าเออมันก็ต้องให้แบบ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
สิทธิ์เขาเขาเหมือนกันอย่าแบบไปฝืนใจนะ
บอกเขาว่าแบบทำอย่างนี้ไม่ใช่กับทุกคนอย่างเงี้ยครับใช่แบบใช่ใช่ครับ
อืมบางคนที่ต่อยเลยนะ
ไม่แต่คือแบบพอเขาเป็นผู้กำกับอะจินตนาการเขาสูงมากนะเพราะว่าเวลาเขาฝันเขาสามารถบังคับฝันได้ด้วยอะ
อ่า ฮะ Inception
บังคับจริงจังปะ
บังคับ
จริงจังครับจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่แบบตอนมัธยมแล้วแบบผมต้องตื่นเช้าเพราะว่าแม่เป็นครูก็ต้องขึ้นรถแม่ไปไปเรียนอย่างเงี้ยครับมันต้องตื่นเช้าแล้วเราแบบช่วงแบบเช้าเช้าตีห้าเราจะฝันสนุกมาก
ฝันก่อนตื่นอะเนาะ
ใช่แล้วแม่ก็จะปลุกไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยเราก็จะแบบช่วงแรกๆก็ฝันไม่จบสักที
อยากรู้ว่ามันจบยังไง
ใช่ก็เลยบอกอ้าวแม่ขอฝันเรื่องนี้ให้จบก่อนแม่ก็งงขอฝันอะไรให้จบขออีกห้านาทีค่อยปลุกแล้วมันก็กลับไปฝันเรื่องเดิม
อืม
ไม่คือคือตื่นแล้วแล้วก็ขอนอนต่อเพื่อกลับ
แล้วมันจบไหม
ใช่ครับ
ไปฝันเรื่องเดิมต่อ
ใช่ครับแล้วมันก็ทำได้ช่วงแรกๆมันทำได้ก็ทำไมทำได้มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเริ่มทำมาเรื่อยๆมันก็เลยสามารถแบบเรื่องนี้ไม่ชอบแล้วก็สามารถกลับไปแก้ไขได้สมมติโดนยิงในฝันอย่างเงี้ยโอ้รู้สึกรู้สึกเจ็บตื่นขึ้นมา
อืม
พอกูไปแก้ไข
กลับไป ปืนต้องเป็นของกูอะไรประมาณนี้ใช่กูต้องเป็นคนยิงอย่างเงี้ยแบบก็คิดแบบอยู่กับจินตนาการแบบเฮ้ยเรื่องนี้แบบนางเอกในเรื่องสวยว่ะเราเป็นพระเอกด้วยก็เฮ้ยกลับไปให้มัน
กูต้องเป็นคนยิงคนยิงเออ
กลับไปอีก
มีภาคต่อฝันเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็
แล้ว
อ๋อแต่ว่าจริงๆไม่เป็นคนไม่ค่อยฝันนะคะแต่เดี๋ยวคืนนี้จะฝันถึงต้องเตะ
ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกัน
คืนนี้จะฝันถึงฝันเตะ
ว่าแล้ว ฝันหรือว่าเรื่องจริงได้ข่าวว่าว่าเคยสะบาระหึ่มกับผี
เออ
ไม่แน่ใจตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคือฝันหรือแบบเรื่องจริงไปนอนโรงแรมแล้ว
หน้าไม่เละ
ไม่เละสวยเลยครับ
สวยเลย
อืม
สวยเลยเข้ามาข่มอย่างเงี้ย
ฮะ
เขานอนอยู่โรงแรมเหมือนประมาณแบบตีสองครับมีคนมาเคาะประตู
อ่าฮะ
แล้วก็เปิดประตูเข้ามาเลย
แล้วเขาผลัก
ไม่ได้ล็อกห้องใช่แล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ข่มขืนเราเลย
ไม่ถึงผีผีผลักเราบนเตียงเลยเหรอ
ก็ไม่ก็ก็ยังไงก็ไม่เรียกว่าผีปะก็คือผู้หญิงปะ
ใช่ครับเรานอนอยู่บนเตียง ไม่ครับเราตื่นมาแล้วก็หาย
เขากลับบ้านหรือเปล่า
ก็ตื่นมาก็หายแล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนเดิม สามสี่ รอบครับพอเรามานอนโรงแรมนี้ห้องนี้ก็จะเจอแบบนี้อีก
เฮ้ยแสดงว่าหรือว่าเขาวนเวียนอยู่แถวนั้น
ชุดเดิมเคาะประตูเวลาเดิมแล้วเข้ามาข่มขืนแล้วตื่นขึ้นมาก็หายอย่างเงี้ยจนเรารู้สึกว่าต้องไปอีกรอบต้องไปอีกรอบต้องไปนอนตรงนี้อีกรอบ
ซ้ำเหรอ
<laughs> ไปดูแบบ
ซ้ำ
เพื่อให้มั่นใจ
พิสูจน์อืม
อ่า
พิสูจน์
พิสูจน์แต่ในฝันคือมันดีมาก
เหงา
อุ๊ย
เลยอะ
มันโอ้มีความสุขจนจนไปแบบสองสามรอบครับ
แล้วแล้วพี่
ไม่นอนที่อื่นเลย
ที่ที่จังหวัดไหนอะ
ที่กรุงเทพนี่แหละครับ
รู้จริงปะ
โรงแรม
ใช่
บอกเดี๋ยวหลังไม่
เดี๋ยววันนี้ไปอีกปะเนี่ย
บอกบอกไม่ได้เดี๋ยวคนจะไปไป ไป
หวงหวง
ปล่อยให้เขามาหาผมดีกว่าเออเดี๋ยวคนอื่นไปเดี๋ยวจะไปโดน
เออ แล้วคืนนี้นอนนอนที่นั่นปะ
ก็นอนประจำครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้เขายังมา
อ๋ออย่างนี้
แต่แต่
หาไหม
นี่เอง
ไม่ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ไม่เจอเลย
แต่ว่าไปมาสี่รอบใช่ไหมคะรอบที่ห้าหาย
สี่รอบ รอบที่ห้าได้อีกห้องนึงแ
อ๋อ
อืม
ต่เป็นห้องข้างๆนะคิดว่าแบบ
จะมาไหม
เขางอนป่ะ
ใช่ก็บอกอยู่นะแบบก่อนเข้าว่าอยู่ห้อง
มาดิอยู่ห้องนี้นะอยู่ห้องนี้นะ
ห้องนี้ แต่ไม่มา
ย้ายห้องนะ
ไม่มาแล้วก็กลับไปห้องเดิมก็ไม่มาแล้ว
ไม่มา ไม่มาแล้วงอนงอน
งอนแล้วครับ
งอนเอา
ทำไมถึงไว้ผมยาวอะคะ
ชอบครับชอบชอบแบบ
แล้วชอบผู้หญิงผมยาวปะ
ผมสั้น <laughs> ชอบหมดชอบหมดแต่ผู้หญิงผมสั้นจะแบบดูดึงดูดเพราะว่าเราผมยาวอยู่แล้วอย่างเงี้ยพอพอพอเราเห็นแบบคนที่แตกต่างมันก็เลยจะดึงดูด
อ่า
นี่ก็สั้นนะเนี่ยดูดิ
นะ สั้นแบบโกนหัวครับสั้น
โอ้ยนี่สั้นนี่ต่อผมอยู่
<laughs> อ๋อ
นี่ใส่วิกอยู่รู้ยัง
อืม
เออจริงๆหัวล้าน
อ๋อ
แต่มิ้นไปเห็นมาว่าล่าสัตว์เอ้ย
ล่าสุดครับ
ค่ะ
ทุก อี พี เลย
ไม่ทุก
ขี้เกียจแก้ละ
อืม
จีบพระเอก เอ็ม วี สำหรับเพลงพี่โอมค็อกเทลเพลงที่ว่าก็อยู่ใน อะไรนะ
หืม มีเธอคน
อ่ะมีเธอคนเดียว
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอ
เธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉัน
พอเถอะครับ <laughs> ต้องมีคนห้าม
<laughs> ซึ่งจีบยากมากพระเอกคนนี้เขาคือ
อ๋อ พี่โจโฉครับ
ทำไมอะทำไมเขาถึงจีบยากอะ
เขาไม่เคยเล่นด้วยครับเขาไม่เคยรับงานอะไรแบบนี้ครับรับงาน
ที่เป็นการแสดง
ใช่รับงานแสดงแล้วก็แบบเราอยากได้คนมาเดินยิ้มยิ้มแล้วแบบดูเหมือนโลกสดใสครับแล้วเราใช่ดูแบบซื่อๆยิ้มแล้วโลกสดใสเราก็คิดถึงเขาเราก็เสนอค่ายไปค่ายก็ชอบด้วยอย่างเงี้ยเราก็ติดต่อเขาไปประมาณก่อนถ่ายสี่เดือนนะครับเขาก็
อ่ะดูบริสุทธิ์
สี่เดือนเลยนะ
โอ้ดีไว้สี่เดือนเลย
ใช่ครับแต่พอหลังจากรับเสร็จแกก็จะแบบทุกวันแกก็ทักมาต้องเตเปลี่ยนคนเถอะพี่ไม่น่า
วัน
เขาไม่มันมั่นใจใช่ไหม
จะเล่นได้ใช่ ผมกลัวว่าผมจะไปทำให้กองเขาเสียเวลาอืม
อ่า
ผมว่ามีคนที่เหมาะกว่าผมนะนะ
โอ้
ต้องเตโอเคเหรออย่างเงี้ยใช่ทักมาจนก่อนวันถ่ายก็ยังทักมา
ว่าพรุ่งนี้ยังต้องไปอยู่ไหม
แล้ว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 ต้องเตต่อไปว่าไง
เดี๋ยวผมเลือกแล้วครับแบบให้เขาสบายใจครับพี่ไม่ยากเลยครับพี่มาเดินยิ้มอย่างเดียวครับกองสบายๆครับชิวๆอย่างเงี้ย
แล้วแล้ววันที่ถ่ายอะลุ้นไหมคะว่าจะมาไหม
ใช่
ที่ลุ้นคือกลัวเขาไม่มีความสุขครับอยากอยากให้แบบประสบการณ์ครั้งแรกเขาให้รู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
แฮปปี้เนาะ
การใช่ก็เราก็เลยแบบไม่ให้ผู้ช่วยไปตะโกนหรืออะไรใกล้แกเราจะพยายามวิ่งไปหาใช่
อ่า ให้แบบไปธรรมชาติที่สุด
วิ่งไปคุยพี่โอเคไหมครับโอเคไหมครับยิ้มอีกนิดนึงนะครับพี่มีความสุขนะพี่เฉย
เป็นผู้กำกับที่แบบดีมากเลยอะ
ใช้จิตวิทยา
ๆ <laughs> อยากให้เขามีความสุขแค่นั้นก็จบแล้ว ใช่
ก็ซึ่ง เอ็ม วี ก็ออกมาดีมากๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่
ครับ
ใช่แมวเล่นดีมากด้วยเหมือนกัน
ไอเด็กอุ้มแมว
ใช่เด็กอุ้มแมวเล่นได้ถึงอารมณ์มากแมวอ่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะไม่เคยดูบดี
ใช่มีแมว
<laughs>
แมวสีอะไร
เด็ก แมวสีดำ
เฮ้ยไม่ถูกเลย
มีเรื่องที่แบบไม่รู้ว่าเป็นเรื่องน่าอายหรือเปล่าเพราะว่าเราอะไปบนรถทัวร์ตอนนั้นเราจะไปจังหวัดอะไรคะ
ไปอะไร
กลับร้อยเอ็ดครับ
กลับร้อยเอ็ดตดดังปาดไปร้อยเอ็ดเลยไม่ไปราชบุรีนะไปร้อยเอ็ด
ไม่ได้ตด
ฮะ
มันไม่ได้ตดเหรอ
เราแค่อ้าปากเหรอ
มันคือถุงตดอ๋อแค่อ้าปากได้อยู่ครับมันคือถุงตดที่แบบถ้าตอนเด็กๆเราก็
ใช่ใช่เคยเล่นป๊อปแล้วมันก็จะพองถ้ามันแตกแล้วมันก็จะมีกลิ่น
พอง อ่ามันก็จะเป็นกลิ่นตด
ก็คือเราพกไปบนรถทัวร์เหรอ
มาซื้ออยู่กรุงเทพแล้วก็จะกลับบ้านร้อยเอ็ดซื้อกลับไปเล่นอยู่บ้านแล้วก็แบบมันมีเยอะมากก็ขึ้นรถทัวร์ไปแล้วก็เราก็ไม่คิดว่ามันอยู่ในกระเป๋าเราก็นั่งพิงแบบเนี้ยมันก็ตุ้มทั้งหมดเลย
เออ ทั้งรถทัวร์เลย
ก็กันกิน
ใช่เกือบยี่สิบถุงครับกลิ่นแรงมากแล้วเขา
เออ กินแรงมึงแค่ถุงเดียวก็แรงแล้ว
ยี่สิบถุง
แรงมาก ใช่ครับเขาก็ไล่ลงรถ
จริงเหรอเขาไล่ลงเลยเหรอ
แต่เขาไม่คิดว่ามันคือถุงตดไงเขาเขาคิดว่าเราตดใช่เราอัดน้องไปลงลงลงรถเลยไปเลยมันก็เหม็นจริงๆอะพี่แค่ถุงเดียวก็เหม็นแล้ว
มันคือตดเขาคิดว่าเราตดจริง
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนอะมี hobby ที่ชอบโบกรถก็คือเหมือนเขาเรียกว่า
ๆอืม
hitchhiking ที่แบบเหมือนไปขอทางเพื่อที่จะแบบติดรถไปด้วยใช่ไหมตอนนั้นคนก็ให้ขึ้นรถบ่อยด้วยเพราะว่าแบบคิดว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ครับเพราะว่าเราจะ
เพราะเห็นผมยาว
ผมยาวแล้วก็ใส่เอี้ยมแล้วก็เห็นไกลๆส่วนใหญ่จะโบกได้แต่สิบล้อมันอยู่ไกลเขาไม่เห็นหนวดใช่แล้วพอขึ้นเราขึ้นไปแบบเขารู้รู้สึกว่าเราก็จะเป็นแบบมาปล้นเขาอย่างเงี้ยครับใช่
มันมันมองไม่เห็น
อ๋อ
ก็ต่างคนต่างระแวงกัน
ต่างกลัวกัน
ใช่ต่างกลัวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนแบบมีมีดอยู่ฝั่งนู้นอย่างเงี้ยเขาก็เอามีดมาไว้ตรงกลางว่าเฮ้ยกูมีมีดนะอะไรผมก็เอากระเป๋ามาถ้ามึงฟันมากูก็จะบล็อกได้อะไรแบบนี้เป็นแบบสงครามแบบจิตวิทยาไปเรื่อย
เอ้ยกูมีมีดเออ อ๋อ แล้วสรุปก็คุยคุยไประหว่างทางป่ะคะ
ๆก็ไม่คุยครับก็เงียบจนถึงโคราช
โอ้โห
ใช่เงียบไปแล้วเราจริงๆเราก็เลยลงโคราชเลยใช่
อ๋อ
ง่วงแค่ไหนก็ไม่หลับกลัวแบบ
กูโดนแทงเหรอ
กลัวโดนแทง
กูโดนฟัน
ตายซะเถอะ
โบกรถก็แล้ว
อืม
ขอทางอันนี้มึงตดปะ
กูแค่หาว
ก็เคยทดลองเป็นขอทานด้วย
ตอนเด็กเลยครับตอนแบบมัธยมแล้วก็ปิดเทอมแล้วผมต้องขึ้นมากรุงเทพมาเรียนพิเศษแล้วช่วงว่างๆก็เลยแบบเอ๊ะแบบชีวิตมันมันเรียบไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยลองไปทำอะไรแปลกๆนี่ก็เลยลองไปไปขอทาน
อ๋อ อ๋อ
เมื่อชีวิตคุณสงบเรียบ
อยู่แถวจตุจักร ใช่ กราฟนิ่งไปก็แบบไปหาเงินแล้วก็แอบขึ้นรถทัวร์ตรงที่เขาไอ้เก็บกระเป๋าอ่ะ
ครับ
อ๋อแกชอบความตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับก็โดนไล่ตีอะไรประมาณนั้นนะครับเออชีวิตก็มีกราฟดี
เออ
อ๋อ
สีสันของชีวิต
ไม่แล้วแต่ตอนที่เป็นขอทานอ่ะได้เยอะไหม
เออใช่เป็นยังไงอ่ะ
ได้สี่ห้าร้อยเลยครับแบบ
คือนั่งเฉยๆหรือว่าทำการแสดง
ทำการแสดงครับก็จะเป็นแบบ
นิดนึง
ทำไง
ตอนนั้นผมก็ไปยืมกีตาร์เพื่อนแล้วก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ห้าร้อยอยู่ครับช่วงนั้นใช่
อ๋ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าก็เหมือนแบบโดเนทอะเนาะก็คือตอนนั้นเราก็ทำอย่างนั้นไปนานไหมคะ
ทำเป็นช่วงๆครับมาขึ้นมาก็
พาร์ทไทม์ของแท้
ใช่อยากมีตังค์ซื้อขนมก็ไปทำอะไรประมาณนั้นใช่ใช่แล้วก็ไปช่วงหนึ่งแล้วก็เห็นแบบเขาเล่นใหญ่กว่าก็เลยไม่ไม่ไป มันมีแบบใส่หน้ากากเหมือนมโนราอยู่ข้างๆแล้วก็มีไมค์มีกอง
อ๋อ น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องแกะมาเต็มเลยใช่ปะ
น้องหน่อยน้องหน่อย นะ แล้วไม่ได้แล้วทำเลไม่ได้แล้วเปลี่ยนจากรู้จักไปที่อื่นดีกว่า
เป็นประสบการณ์ที่ดีไหมคะ
ก็ก็ดีนะครับก็แบบชีวิตได้ลำบากขึ้นอย่างเงี้ยหมายถึงการดิ้นรนเอาตัวรอดของตัวเองอย่างเงี้ยครับใช่แบบเหมือนแบบเราก็ challenge ตัวเองตั้งแต่อยู่ห้องแล้วว่าเอ้ยไปเนี่ยแค่ค่ารถเมล์ไปแล้วที่เหลือก็คือต้องกลับมานี่เองโดยไม่ต้องใช้ตังค์อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเราตั้งเป้าไหมว่าวันนี้เราต้องได้ประมาณเท่าไหร่
ก็แค่ค่ารถครับไม่ได้กลับห้องนะครับกลับต่างจังหวัดใช่สาสี่ห้าร้อยประมาณนั้นจ้ะ
อ๋อรถทัวร์ อ๋ออ๋อก็ก็เบิร์ดเลยดิ
ก็แค่นั้นครับก็ปึ๊บแล้วก็กลับมา
เบิร์ดที่เป็นนักร้องอ่ะ
อันนั้นเบิร์ดอ่า
อ่า
แฟนฟ้าพี่มา
อ่า
เธอมาแล้วจ้ะ
แล้วจ้ะ
อยู่นี่แล้วล่ะขยับมาไกลๆอัลวา
ตาละลา
เอา เพลงเดียวกันนะครับ
เอ้ามันหายได้ไงอ่ะ
รูปปกหายหมดเลยอะ แล้ววิดีโออะได้ลงไหม
ชิหาย
ไม่แล้วอย่างนี้มันก็ ทำไมอ่ะทำไมมันถึงหายอ่ะ
นี่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดใครปะคะ
แต่แต่แต่ยังไม่ได้ปิดไฟล์เมื่อเช้าไง
ไม่แต่ว่ามันทำไมไม่ export ไปตั้งแต่แรก
อืม
ไม่ไม่
ตอนนี้จะส่งส่งให้
ถ่ายใหม่ได้ไงคิวไม่ได้แล้ว
ส่งให้อันนั้นอ่ะ
กู้ได้กู้ได้
ครูได้เขาบอก
ใช่แต่ใช่ครับแต่ว่ามันต้อง format ก่อนรอบหนึ่ง
กู้ได้ ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแต่คราวนี้ไม่รู้ว่าว่ามันจะมาหมดหรือเปล่า
อยู่ที่คนกู้ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
Birthday to
to you.
you.
แล้วกูถามว่าเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดใครบ้าง ขอบคุณค่ะ
คนชอบฟิล Happy birthday เป็นที่เล่าหลวงของเราตลอดไป
ขอบคุณค่ะ ไม่อยากเป่าเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาหาว่าตบ
เพราะ
อุ้ยใครตด
เออ ใครตด
ไม่ได้ตดแค่เป่าเค้ก
<laughs>
โอเค วันนี้สนุกมากเลยค่ะฝากเนื้อ
ครับ
แต่ว่า
ฝากตัวพลอยมินด้วยนะคะ เอาไปแวบๆในหนังใน
ครับ
เอ็ม วี ได้เลยนะคะแกล้ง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 เดินผ่านกล้อง
ได้เลยครับ
เล่นเป็นก้อนหินเป็นต้นไม้อะไรก็ได้ค่ะ
เป็นที่ดินก็ได้
จริง
เป็นขี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ขี้อะไร
ขี้อะไร
ขี้เหร่เน่
ขี้เรเน่
<laughs> สนุกจังเลย
ฝากผลงานเลยค่ะ
ฝากผลงานเลยค่ะ
ครับก็ก็จะมีผลงานกำกับนะครับหนังสองเรื่องนะครับสัปเหร่อภาคสองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นความลับก่อนนะครับแต่ปีหน้าอาจจะแน่นอนนะครับถ้าทำเสร็จทันแล้วก็เล่นหนังอยู่สองเรื่องครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ็ม วี ครับก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม
โอ้ย
โอ
เอ็ม วี เขาหลักกี่ล้านไม่รู้เนาะร้อยล้าน
้ เออพันล้านแล้วโหและที่สำคัญนะคะขอบคุณมูริมูริเพลย์ฟาร์มนะคะเป็นคาเฟ่น่ารักมากนะคะที่สำคัญมีไก่มีหมูบรรยากาศน่ารักมากค่ะไปเล่นกับน้องได้เครื่องดื่มอร่อยและของกินอร่อยมากค่ะอย่าลืมแวะมากันนะคะ
เออ โอเค ไปเลือกกันค่ะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่
เย
เย้
้
อ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะเลือกฟีลแฟนแล้วนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าพี่ต้องเตเลือกใครนะคะ ก็จะหยิบคนนั้นขึ้นไปบนเวที เออ เป็นนางเอกในดวงใจ แต่ว่าถ้าเลือกแล้วอะต้องเอาไปเล่นจริงๆนะ
ว้า อันนี้มันธุรกิจหรือเปล่า
ธุรกิจ
ธุรกิจ
ดีลคิดได้แล้วใช่ไหมคะ
คิดหนักแล้วนะคิดหนักแล้ว
คิดได้แล้วครับ
โอเค หลับตา
หลับตาหลับตาวู้
หลับไปเลยครับเดี๋ยวผมหนีกลับก่อน
<laughs> อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
ช่วงเวลาที่หนักใจก็มาถึงแล้วครับผมเก็บความหนักใจนี้ตัดสินใจในวันนี้แค่เสี้ยววินาทีนี้นะครับและ
อ่ะ
นางเอกในดวงใจที่สุดที่สุดของผมนั่นก็คือ
คือ
คือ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 
คือคือคือ
คือคือ
ดอกลีลาวดีค่ะ
ครับ
อยากได้บ้างอ่ะทำให้บ้างได้ปะ
ครับ ได้ครับ
นะคะทัดหูหน่อยดีไหมคะอ่า
ครับ
จริงๆไม่เป็นคนไม่ค่อยฝันนะคะแต่เดี๋ยวคืนนี้จะฝันถึงต้องเตะ
ครับผม เอ๊ เอ๊
อยากรู้ว่าค่ะทำไมถึงเลือกมิ้นท์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ทำไมถึงไม่เลือกพลอยอะคะพลอยไม่ถูกใจตรงไหนอะคะ
ในชีวิตจริงผมเออโอเค
แค่พูดว่าไม่ได้ตดแค่หาวแค่นี้เหรอคะ
เดี๋ยวก่อนคนถูกเลือกขอ screen time หน่อยทำไมนะคะ
ครับในในชีวิตจริงมันอาจจะเลือกไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับมันรู้สึกว่าแบบให้ให้ความรู้สึกมันเลือกประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เหมือนมัน feel แบบว่า เลือกคนนี้ก็จะสบายใจขึ้นอะไรประมาณนั้นเลือกคนนี้
หมายความว่า
มันเหมือนแบบมันน่าจะมีเวลาแบบคุยกันเพราะว่าพูดพูดน้อยเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือพูดมาก
ไม่ไม่ครับไม่ได้ว่าพูดพี่ไม่พูดพูดมากเลยยังไม่ได้ว่าเลยครับใช่
โอเคแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไรค่ะ
หัดแพ้ซะบ้างนะชีวิต
อ๋อปกติครับ
แพ้เหรอแพ้
อ่ะมันแพ้ค่ะ
อันนั้นอันนั้นแพะครับ
โอเคค่ะ
นี่
ครับ
ฝากฟีลแฟนได้ป่ะแล้วก็ฝากปักหมุด
เดี๋ยวก่อนเขามีบทลงโทษนะคนที่แพ้ไม่เห็นเหรอ
Happy birthday to you ป่ะ
เอ้าเอ้า
ไม่ใช่เขาบอกว่าให้แกะผมใช่ป่ะแล้วทำทรงผมประหลาดประหลาด
ไม่ใช่เหรอ อ่ะได้เอาเอาเลยเอาเลยอ่ะทำทำเลยอ่ะ
ยังไงนะคะทุกคนฝากรายการฟีลแฟนได้ป่ะนะคะ
ผมผมไม่ได้ตดผมอะไรนะครับ
ผมไม่หาว
ผมหาว ฝาก subscribe ช่องด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูรายการฟิลแฟนได้ก็
ฟิลแฟนได้ป่ะ
ครับ พี่ตดหรือเปล่าครับเมื่อกี้พี่ตดหรือเปล่าครับ
ได้ก็
ไม่ได้ตดค่ะแค่หาว
ไหนไหนตดให้ดูหน่อย
ฮะ
ตดให้ดูหน่อย
พอ ชอบกินไหมคะ
อุ้ย ผมยุ่งค่ะอุ้ย
ชอบกินไหมคะ
กินได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ทำไมช่วงนี้นวินทำอะไรก็แบบไม่เคยไปในทางที่ใช่เลยรู้สึกหมดแรงและสิ้นหวังแล้ว ทำเป็น เอ็ม วี ก่อน
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก
airtime มึงเยอะแล้วมิ้นมาเร็ว
ไปฟังกันได้ครับหอมหลุมครับ
หออุ้มหลุมหออุ้มหลุมหอ
อ่าเฮ้ยเห็นไหมติด
หาอุ้มหลุมอุ้มหลุมอุ้มหลุม
อุ้มหลุมอ้าวหออุ้มหลุม
อ่า
หาอุ้มหลุมหาอุ้มหลุม
หออุ้มหลุมหออุ้มหลุม
ช่วงนี้สนุกสุดครับตั้งแต่ถ่ายมา
ไม่ถ่ายท้ายก่อนนะ
ไม่ไหน ไปปิกบ้านปิกบ้านกันปิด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 กล้องปิดกล้องปิดกล้อง
ปิกบ้านปิกจอง
ขาด
คัด